สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะเป็นวันครูใช่ไหมคะ แล้วก็น้องใบตองจะมาพูดถึง คำขวัญนะคะของวันครูกันนั่นเอง
นะคะ ก็เป็นคำขวัญของวันครูของปี 2564 นะคะ 16 มกราคม 2564
ใช่ค่ะ
คำขวัญของวันครูมีอะไรบ้างคะน้องใบตอง
ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัลสร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติค่ะ
แล้วก็นี่เป็นคำขวัญวันครูของปี 2564 นะคะ
ก็ค่ะ
วันนี้น้องใบตองมีอะไรจะบอกคุณครูทุกๆท่านไหมคะ
น้องใบตองจะมีคำอวยพรนะคะ สุขสันต์วันครูนะคะ ก็ ขอบคุณคุณครูนะคะที่ สั่งสอนพี่ใบเตยกับน้องใบตองนะคะให้เติบโตมาขนาดนี้เนาะก็ขอให้คุณครูนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวด ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะแล้วก็มี เงินมีทองเยอะๆนะคะ ก็
แม่รถนะคะ อย่างที่น้องใบตองบอกไปนะคะ แม่รถนะคะกราบขอบพระคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความรู้ตั้งแต่แม่รถพ่อหน่องนะคะ และจนมาพี่ใบเตยน้องใบตอง และทุกๆคนที่แม่รถรักนะคะ แม่รถขอให้
แฟนคลับทุกๆคน
ใช่ FC ทุกๆท่านด้วย แล้วก็แม่รถ
ที่เรียนอยู่
ใช่แม่รถนะคะ อยากจะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลายบนโลกใบนี้นะคะ คุ้มครองคุณครูทุกๆท่าน ขอให้คุณครูทุกๆท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ แล้วก็ คิดหวังอะไรสมความปรารถนานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอให้คุณครูทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะก็ถ้างั้นนะคะน้องใบตองนะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองพี่น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย สุขสันต์วันครูค่ะ ไปแล้วไปดูกันตอนในคลิปหน้านะ